มาเก็บบักแข้ง
สวัสดีค่ะ เข็มทอง ชาแนลนะคะ เดินชมบรรยากาศตอนเย็นนะคะ ที่วัดจองคำค่ะ หาเลาะเก็บผักเก็บหญ้าไปนะคะ ก็ขึ้นเอายอดลุมสิ ยายนางเดินเร็วจังเลย เขาบอกว่าให้มือเรานิ่งมันจะนิ่งได้ไงเราเดินเนาะ ยอดมะลุมนะคะ มาเก็บยอดมะลุมนะคะ เดี๋ยวหนูเก็บนะยาย ให้ถือกล่องก็เป็นสิ
ไป
มือนิ่งๆมือนิ่งๆ สวัสดีค่ะเก็บยอดมะลุมกันนะคะ เอาไปลวกพรุ่งนี้ค่ะ แก่หรือเปล่านี่ไม่แก่หรอก
เออแกก็กินโลดกินผักเยอะ
ไม่กินโลดนะคะ
ๆ
มาค่ะมาเก็บผักด้วยกันค่ะ ฝนตก คงไม่หักนะยาย
เออ เออ
เป็นผักปลอดสารค่ะ
เออ
ต้องมีอะไรดึงกิ่งนั้นมา ต้องแบกบันไดนะคะ ต้องแบกบันไดไปที่อื่นนะคะ
คุณผมเธอโป่งลงมาหมดเหรอ มัดขึ้นสิ
ไม่ได้ไม่ได้เอามา
มันสิว่าดำบ่ข้อเธอ
ไม่เป็นไร ยายไปเก็บสิ
ทางนี้ ทางคายอ่ะ ยุ่งกะ เอามีเท่านี้หนีบ่
ค่ะ ไม่เอาบันไดไปเหรอยาย
เอาแต่ตำๆ มันกินว่าเมื่อ
ให้พระด้วยนะพรุ่งนี้มีน้ำพริกปลานิลไม่ใช่เหรอ
ผ้าก็ให้พักให้มีเนี่ยบักแตงไว้อุด
หายายมาถือกล้อง หนูสิเก็บ ถือดีๆ มันบ่หักบอกของปู
<laughs> กินแล้วน้องสอง
เบิ่งกล้องอยู่บ่มันเห็นหนูอยู่บ่
<laughs> เย็นอยู่
เฮ้ย
<laughs>
ขอเลยนะปู มันบ่ตั้งใจหักเด้อมันตรงไหม
หางละงานหนึ่งสิ
ต้องขอขมานะปู ให้มันตรงไหม มันสูง
ยืรอหลังเธอนั่นสองสามอย่าง
มันสูงใช่ไหม
เออ
มันสูงโพดปู ขอขมาเด้อปูเด้อ
นั่นแหนงข้างหลังนั่น
เดี๋ยวเก็บเอาหักก่อน โอ้ยเหลือแต่บัดนี้
เธอคือบอกอย่างตุ่มผมเธอ
อันนี้กำลังเป็นดอกเลยนี่ยาย ยอดลุมค่ะ ยอดลุมค่ะ
เอาเอาอย่างตุ่ม
ตุ่มบ่ได้
ลังสิตุ่มอะไร
มือเก็บผักอยู่
เอาพักว่างไว้
โอ้ยสวยมากเลย อยู่จะว่าไหมเนี่ย
เอาเสียงไว้
กำลังเป็นดอก ขอเข้ามาเด้อปู ลูกมาเก็บผักลูกอยากกินผักด้วย ลูกพรุ่งนี้วันพระ กินมังเนี่ยหนูก็ต้องกินมังนะยาย อะไรให้มันเป็นดอก
มันเป็นดอกไปแกง
เราไปเดินชมสวนยายถือตะกร้า
แกงส้ม ป่าเฮาวะจาก ปลาดุกหัวปลาดุก แกงใส่ผักกาด
เดินชมสวนก่อนนะคะ ถ้าใครเข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้เข็มทอง ชาแนลด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ